เปิดมาคลิปนี้ก็สิพาลงครัวอีกแล้วเด้อ เพราะว่าไล่แมงจิโลหรือว่าแมงจิโปม เฮาก็สิเฮ็ดครัวแซ่บๆแล้วก็สิตำแจ่วนำ แต่ว่าไล่มากก็ บ่หลายปานใด ประมาณ อืมสามสิบกว่าโตนี่แหละ อืม ส่วนหลายก็มีตั้งแต่แมงกิโลตัวผู้ เพราะว่าตัวแม่มันก็ออกมาตายเบิดแล้วล่ะ มันไข่แล้วมันก็ออกมาตาย ตัวผู้ก็เริ่มออกมาตายคือกัน แล้วก็เบิดยามแล้วล่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวยามนี้แหละ แมงกิโลมันออกมาตายนะ ถึงเจ้าบ่กินมัน มันก็ตายจ้า <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก่อนสิตาย ขอก่อนละจักบาท <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ด เจียวแมงกิโลแซ่บๆ เฮ็ดก็บ่หลายหรอกประมาณสี่ห้าตัวก็พอแล้วล่ะตำเจียวมันนัวมันมันเนี่ย ตัวผู้นี่แหละมันแซ่บเพราะว่ามันมันกว่าตัวแม่เด้อ ตัวแม่นี่มันก็สิไข่ออกแล้วมันก็สิบ่มัน แต่ว่าตัวผู้นี่มันเลย <laughs> ประมาณนั้นจ้า เมนูมื้อนี้ <laughs> เอาปีกเอาขี้มันออก สมัยก่อนตอนอยู่บ้านนาเนี่ยซ้ำได้กินเมี่ยงกิโลนี่มันเป็นเรื่องง่ายเด้อ ขุดจนพ่ออยากตายพู้นแหละมือแตกมือแตนอึกกระทึก แต่ว่าสมัยนี้ก็ง่ายเพราะว่าเขาขุดมาให้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยจ้าแมงกิโลเฮาล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการคั่วจ้า อันนี้ก็สิแม่นใบขี้หูดแล้วก็หัวไชไคร้ มันจั่งหอม ใส่น้ำปลาจักหน่อย เราก็สิคั่วไปแบบนี้จนมันสุก พอมันสุกเราก็สิเอาน้ำมันใส่จักหน่อยให้มันกรอบกรอบ มันจึ่งแซ่บ ถ้าเราคั่วแบบใส่น้ำมันโลด แล้วก็เอาแมงจีหล่อลงไปทอดโลด มันบ่แซ่บ มันกรอบโพด มันต้องคั่วให้มันสุกแบบนี้ แล้วจั่งเอาน้ำมันใส่ อื้อ ผักสิไหม้แล้ว <laughs> อันนี้ก็สิแม่นเราสิเฮ็ดแจ่วนั่นล่ะ ก็สิจี่ผักบัว แล้วก็พริก นี่ นี่ก็สิแม่นหอมบัวกับพริกดิบ พริกดิบพริกสุกปนกัน เราก็สิคั่วแล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าแมงจีหล่อหรือว่าแมงจิโปมของเรามันสุกแห้งแห้ง <laughs> เดี๋ยวสิเอาคนอร์ใส่จักหน่อย แต่ว่าคนอร์บ่ได้อยู่ใกล้มือตอนนี้ เดี๋ยวจั่งสิไปหา มันต้องใส่คนอร์จักหน่อยมันจั่งนัว คั่วไปเรื่อยเรื่อยแต่ละมื้อก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ครัวตั้งแต่แนวกิน <laughs> แต่ว่าแนวกินเรานี่มีตั้งแต่แนวกินบ้านบ้าน เป็นแนวกินที่แบบแซ่บแซ่บหากินได้ยากเดะ บ่แม่นสิหากินได้ง่ายง่ายเด้อ บ่หมานอีหลีนี่บ่ได้กิน มันต้องคนหมาน เราก็สิเติมน้ำแบบนี้ คั่วไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าแมงจีหล่อมันสิแบบว่ากรอบกรอบ หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันจวดใส่จักหน่อยแซ่บ มันสิบ่กรอบแรง มันสิมีแบบซี้นจิหล่อเนื้อจิหล่ออยู่หั้นน่ะ เวลาที่เรายำไป คือเขาทอดขายไอ้ในตลาดหั้น ส่วนหลายมันสิแบบกรอบกรอบจนบ่ได้รสชาติของแมงจีหล่อ แนวนั้นเราบ่มักจ้า เรามักแบบมันได้รสชาติของแมงจีหล่อ <laughs> ประมาณนี้จ้า นี่อันนี้ก็สิแม่นแจ่ว แต่ว่ายังบ่ทันเป็นแจ่ว <laughs> เออนั่นแหละสิตำแจ่วนั่นล่ะ สุกแล้ว นี่บักพริกกับผักหอมบัวที่เราจี่ปิ้งหรือว่าคั่วเอาแบบนี้ก็ได้ มันต้องคั่วแห้งแห้งประมาณนี้ เดี๋ยวสิเอาไว้ใส่ตำแจ่ว สักสี่ห้าตัว แล้วก็สิเอาน้ำมันจวดลงไปใส่ แล้วก็คั่วไป จนมันกรอบๆมันแซ่บอยู่ในปากเราแล้วก็ปรุงมากินแล้วบัดทีนี้ อาหารการกินแต่ละมื้อแต่ละวันก็ประมาณนี้ล่ะ กินปูกินปลากินแมงไม้ <laughs> กินนกกินหนูกินงูกินแข่ <laughs> สรุปแล้วกินซุอย่างจ้า กินทุกอย่างที่กินได้ บ่ต้องห่วง skill ในการขัวแมงไม้เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าแมงจีหรีดมาก่อน ขัวแมงจีหรีดขายตลอด <laughs> รับประกันความแซ่บบ่ให้เว้า เว้าบ่ได้ ย้านเจ้าของอั่น ขัวแมงไม้นี่ตีปาก <laughs> ตีเพิ่นก็บ่ได้เดะนั่นน่ะเออต้องแซ่บอย่างเดียว ไปตีเพิ่นนี่อื้อศูนย์อย่างใหญ่เดะอันอันคนขัวแมงไม้นี่นะ <laughs> มันต้องแซ่บอย่างเดียวสิเค็มสิจางสิหยังก็แล้วแต่แซ่บเออว่าจั่งซั้นไปโลด ประมาณนี้เดี๋ยวคั่วไปอีกก่อนสักคราวหนึ่ง ยังบ่ทันได้กรอบปานใด อื้อ อีกจักหน่อย ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน ตำแจ่วแมงจีหล่อเนี่ย คั่วแล้วเรียบร้อยหน้าตาก็สิประมาณนี้จ้า คือกันกับคนคั่วบ่เฮ้ <laughs> คือกันเนาะเออ <laughs> เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง มันต้องกรอบๆส่ำนี้กรอบหลายมันก็บ่แซ่บ อืม อืมแซ่บ ปรุงก็ใส่ตั้งแต่น้ำปลาก็พอแล้วล่ะ ใส่น้ำปลาหรือว่าผู้ใดมักน้ำปลาแดกก็หยอดใส่จักหน่อยเพราะว่าอยู่ในน้ำปลาแดกมันก็สิ นัวนะเป็นความนัวที่บอกบ่ถูก <laughs> ใส่น้ำปลาแดกลงไปจบทุกอย่าง ประมาณนั้นจ้า แจ่วแมงจีหล่อ เดี๋ยวเราก็สิมาจ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับทอดแมงจีหล่อกรอบๆอืมกรอบแซ่บขนาดนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็สิจ้ำกับแจ่วอืมอืมเขาบอกว่าอาหารบ้านนอกบ้านนาปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งแต่ว่าเฮานี่ปีหนึ่งกินหลายเทื่อ <laughs> อืมกรอบแซ่บ